เปิดกิจหนึ่งหลอบใบที่สอง reward สองไม่มี อี พี ใครที่มีปัญหาหมอยาวเกินไปมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เห็นแล้วรกรุงรังแล้วอยากดูแลตัวเองเอานี่ไปลองเครื่องเล็มขนไข่กูมิ่งเล็มนะครับไม่ใช่การโกนเพราะการเล็มจะทำให้ไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดไม่แสบไม่แดงสะอาดโล่งสบายไม่รกรุงรังจากประสบการณ์ใช้งานจริงคุณผู้หญิงก็ใช้ได้แถมไข่กูมิ่งยังมีนวัตกรรม SAFETECH หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไถยังไงก็ไม่บาดปลอดภัยต่อน้องชายและยังสามารถเล็มได้ทุกส่วนของร่างกายขนแขนขนขาเอาไปไถหัวยังได้ใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กลัวขนสั้นเกินไปในกล่องจะมีรองหวีแถมให้อีกสองขนาดรับกันหนึ่งปีเต็มลดโหสิบห้าจุดแปดวันเดียวเท่านั้นให้กับแฟนๆช่องฉัตรมงเที่ยงคืนนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทห้ามพลาดและใครที่มีปัญหาน้องชายกลิ่นอับจากเหงื่อขี้ไคลหรือขี้เปียกเอานี่ไปลองไข่คลีนเซอร์ล้างน้องชายได้สะอาดล้ำลึกแถมลดแบคทีเรียสะสมลดต้นตอของการเกิดกลิ่นช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิวสดชื่นยาวนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพราะมีกรดซาลิไซลิกหรือที่รู้จักกันในชื่อ บี เอช เอ และที่สำคัญอ่อนโยนต่อน้องชายเพราะมีค่า พี เอช เป็นกลางการันตีโดยแพทย์ผิวหนังมีให้เลือกสองกลิ่น Relaxing Warm feel อุ่นๆใช้ตอนเหนื่อยอยากผ่อนคลายโทน woody woody มีเสน่ห์อบอุ่นและนุ่มนวลหรือ Refreshing Cool เย็นนิดๆใช้ตอนร้อนๆอยากสดชื่นกลิ่นหอมสะอาดให้ความรู้สึกสดชื่นไม่แสบผิวพร้อมลุยทุกกิจกรรมจัดกันได้เลยไข่คลีนเซอร์ให้น้องชายของคุณสะอาดล้ำลึกใช้ทุกวันเสริมความมั่นใจกับผู้ชายสองแบงค์แดงมีทอนเท่านั้นช่วงนี้ของปลอมเยอะมากและในตอนนี้มีกล่องรูปแบบใหม่ใครที่ได้กล่องแบบเก่าไปของปลอมแน่นอนกดที่สินค้าด้านล่างหรือลิงก์ใต้ description ได้เลยคำนวณ M สิบเจ็ดล้านล้านได้ M ทั้งหมดสิบเจ็ดล้านล้านได้มาสิบหกล้านล้านครับเพื่อนมีการ์ดแค่สี่ใบเท่านั้นเราต้องพูดแค่พลังบวกพลังลบลบปากแบบมามาเราจะไม่พูดนะเพื่อนเราจะพูดแค่เกมเป็นเกมดี timing มันดีเปิดไปเลยครับ rate ดีเกมดี ลูกรัก จี อาร์ ยู เน็ตเวท เน็ตเวท แปดสี่สี่ถึงห้าล้านล้านถ้าแปดอะ ใบแรกไม่เป็นไร เอาไหมชื่นใจหน่อยก็ไม่ได้ยี่สิบสี่ อี พี ครับเขาเรียกว่าพูดให้มันให้มันเป็นลางให้มันเป็นเคาะสะเดาะเคาะ เฮ้ยมาแล้ว
I'm okay, I'm fine. Kincana,
แปดล้านล้านเพื่อน
kincana.
แปดล้านล้านทำไมกูไม่ก็ดีใจวะเหี้ยทำ full check เลยไหมเอาจริงไม่แย่ใช่พี่มันไม่แย่นะเว้ยใบนี้ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า สาม สอง หนึ่ง และเรามาดูใบนั้นตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาที เฮ้ย จิตเตอรี่ แบ็ค โอ้โห ปีเตอร์เช็คกูยังดูดีกว่าเลยแค่นั้นนะ เอเมอร์ซอนเที่ยงคืนหนึ่งนาที ถ้าดีเราจะปิดยี่ห้าฮีโร่ยี่ห้าฮีโร่เราไม่ดูประเทศเลยนะเว้ยมันแม่งมันน้อยแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไอคอนกับยี่ห้าฮีโร่ปิด จี อาร์ ยู ไม่ปิดเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เชี่ย เอาละมึงผิวเข้มนะเอเดนมันตัวเตี้ยๆขาตันๆเจ็ดสิบสามสิบมึงพูดแล้วนะถ้าแสนหนึ่งคือกูสามหมื่นเลยนะไอเติ้ลมึงพูดแล้วนะเฮ้ยมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นยี่สิบห้าฮีโร่รองเท้าดำ มันก็ออกขาวๆป่าวะเฮ้ย ตันๆนะเนี่ยมึง โอ้ อาซาเมียมอาซาโดนโดนเผาปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย สีชมพูมาว่ะเออเห็นหน่อยเห็นไปแล้วยี่สิบถึงเปล่าอะดูยี่สิบ เอ็ม ถึงไหม ถ้ามันเกินนะ เฮ้ยใบแรกเลย เบลเยียม โอ้โห ไฟอะไรนี่เฟอร์เฟอร์อะไร โอ้ แอล ดับเบิลยู นะมึงมันมีแค่ไฟอะไรนี่กับอาซาเบลเยียมอ่ะถ้ามันเป็น แอล ดับเบิลยู คืออาซาถ้าบวกแปดรับจบให้เลยบวกแปดก็ขายได้ตัวนี้ ยี่สิบ เอ็ม ป่ะ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม คือกูโล่งเลยอ่ะ เจ็ดถึงแปด เพื่อน โอ้โหคอกูเกือบแตกเมื่อกี้ฮีโร่ออกมา โอ้โหกลับมา rate เดิมฮาแลนด์ไม่มีครับใครก็ไม่รู้ กูจำไม่ได้แล้วแต่เคยเปิดได้มันอยู่อะ โอ้ การล็อกเจ็ดเขาดึง rate มาแล้วเขาดึง rate ทิ้งให้เราแล้วต่อมา rate ดีครับลงถึงแนวต้านแล้วครับต่อไปแนวรับเอ้ยแนวรับแนวต้านแนวแนวรับเออช่างแนวมันอะกูลืมแล้วไป เจียยู ฝรั่งเศส ซี บี เอ้ยกลางลุกกลางลุกฝรั่งเศสเบนเซม่าเออเออมีซีดานไอ้เหี้ย โอ้โหลืมมันนึกว่าซีดานเออมันมีซีดานนี่ว่ะแพ็คสองพอลเอมเมอรัลหนึ่งแพ็คแพ็คนี้โด จี อาร์ ยู ออกนะครับเพื่อนกับแพ็คหนึ่งคือแพ็คแพลตินัมครับแพ็คพันสองการ์ดนี้การันตีแปดเป็นการ์ดออแล้วเราเปิดการ์ดออก่อนแล้วกันเอ้ยห้าถึงแปดก่อนหกถึงแปดเจ็ดถึงแปดก่อนแล้วค่อยเปิดการ์ดออเอ้ย
ปึบปึบปับปับ
ใบแรกครับอ่ะก่อนที่จะเปิดขอปึ๊บปึ๊บปับก่อน ของดีอยู่ใน story นี่เองไปเลยละกันผมรู้จักนะพี่รุ่นพี่ผมอยู่คอนโดเดียวกันเออขอขอให้มึงนะเฮ้ยเจียยู เนเธอร์แลนด์ ซี เอ็ม แมงบ่ดินี่ โลเอ้ย โลโก้ทีมฟุตบอลกูนึกว่าโลโก้อ่ะแม่งกูว่าโลโก้คิปปี้ครีมสีเดียวกันเลยนี่ไงเขียวเขียวแดงเนี่ย แล้วหกถึงแปดทำไมจะไม่ออกแปดล่ะครับเพื่อนไปเลยละกัน เฮ้ย เอ็ม ดี แอล โอ้โหเยอรมันแบ็คขวาผู้ใดเนาะโว้ เชี่ยแปดหมดเลย เธอถือ ยี่สิบห้าฮีโร่เอเดนอาซาออกอย่าลืมผมแล้วกันเฮีย พักเลยสัตว์เนเธอร์แลนด์อีกเฮ้ยฟานเดอร์ฟาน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 เดนเบิร์กสิ เอารวยเฮีย การ์ดโอบักเอ็กโคบอกโชคดีแล้วกันการ์ดโอมึงดูกูได้ฟานเดนเบิร์กเอ้าไอ้เหี้ยรวยเฉยสัตว์ เปิดเลยแล้วกันครับเราคุ้มแล้วครับถ้ายี่ห้าฮีโร่ออกเว้ยถีบเลยเฮ้ยซียู สเปน ซีดีเอ็ม เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โรดี้ เอาดีๆมึงได้ดีกว่าคนที่เติมเป็นหมื่นเลยนะเนี่ยไอสัตว์ ไอเชี่ย พี่มงรับเปิดแพ็คสองพันไหมครับอ่ามาอีกหนึ่ง เชี่ยรวยเฉยว่ะลืมบอกอีกหนึ่งโปรโมชั่น ซื้อไข่กุ้มมิ่งกับไข่คลีนเซอร์จากราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท สิบห้าจุดแปด นี้เท่านั้น ช่วงนี้ของปลอมเยอะมาก และในตอนนี้มีกล่องรูปแบบใหม่ ใครที่ได้กล่องแบบเก่าไปของปลอมแน่นอน กดที่สินค้าด้านล่างหรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ห้าถึงแปด ก่อนเลยครับเพื่อน ไม่ต้องลำครับใบแรก เมื่อกี้ก็ไม่ลำ เปิดไปเลย สิบล้านล้านผมเปิดดีผม การ์ด สามพัน สามพันแปด อี พี เฮ้ย โอ้โห นึกว่าแบบโรดิโก้ เอา เจ้าโกเมสเหรอ เจ้า ใช่ปะอ่านว่าโกเมสปะ ยี่สิบห้าหน่อยเว้ย อยากเห็นยี่สิบห้าว่ะ ได้ปะ อี พี สิโอ้โหว่าจะเอา ซี ดี เอ็ม แปดไหมอะแปดให้ผมได้ปะล่ะ อะไรวะเนี่ย ไอ ดี นี้ใบสุดท้ายอ่ะ ขอไม่ อี พี ได้ไหมครับ สองใบอ่ะมัน อี พี ไปแล้ว และใบนี้ใบสุดท้ายแล้วครับด้วย เลขหนึ่งนี้ที่เดียวเท่านั้น เมาส์หาย อ้าวหายแล้ว เอ้าหายเร็วจังอะ ยูที โอ้โห ไอ้เหี้ยอิตาลี ตีซาร่าให้ด้วย โอ้โห วันนี้กูตีห้าแตกรัวๆมึงให้กูตีเหรอเอาตัวไหนตีน้อง อย่าบอกว่าเอานี่ตีนะ แต่ครั้งนี้แหละกูว่ามา เพราะว่าซูเคอร์ในดีผมอะสั่งเวยไปให้หลายตัวแล้ว กูกดเลย ไม่ต้องลำครับ เพราะยังไงก็ติดอยู่แล้ว มันเป็นบวกห้า ง่ายๆ เอ้ย เหี้ย